สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ศรีสะเกษ Channel ครับ วันนี้นะครับได้ข่าวว่าสะพานข้ามทางรถไฟอำเภออุทุมพรพิสัย เปิดให้ข้ามได้นะครับวันนี้ข้อมูลวันที่สาม กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดณขณะนี้ก็เวลาบ่ายสองโมงสิบนาทีหรือว่า สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีนะครับ มีฝนตกหนักนะครับที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ เดี๋ยวผมจะไปพิสูจน์นะครับจะพาทุกท่านไปชมกันนะครับว่า สะพานข้ามทางรถไฟเปิดให้ข้าม จริงหรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ได้ข่าวว่าเปิดให้ข้ามจากฝั่ง ทางอำเภออุทุมพรพิสัยมุ่งหน้าไปยังอำเภอห้วยทับทันนะครับ ได้ข่าวว่าเปิดให้ ขึ้นสะพานแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคุณผู้ชม ว่าเปิดให้ขึ้นจริงไหมนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับคุณผู้ชม มาดูกันนะครับว่าเปิดให้ขึ้นจริงหรือเปล่าครับ สะพานข้ามทางรถไฟ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษฝนตกหนักทีเดียวครับเวลานี้ ตอนนี้ก็เข้าสู่บริเวณสะพานแล้วนะครับเปิดจริงนะครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็คือสะพานข้ามทางรถไฟอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้วันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเปิดให้ทดลองขึ้นวิ่งแล้วนะครับ ผมวิ่งจากฝั่งทางอำเภออุทุมพรพิสัยมุ่งหน้าไปยังอำเภอห้วยทับทันนะครับตอนนี้ก็เปิดแล้วนะครับวันนี้วันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสองนาทีผมมาทดสอบมาลองดูฝนตกหนักครับ นี่แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลายท่านบ่นนะครับว่าสร้างนานเหลือเกินนะครับตอนนี้เปิดแล้วนะครับ แต่ให้เปิดให้ข้ามแค่ฝั่งเดียวนะครับ ให้ข้ามฝั่งจากฝั่งทางอำเภออุทุมพรพิสัยมุ่งหน้าไปยังอำเภอห้วยทับทันนะครับเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ แม่สุดยอดมากครับคุณผู้ชม นี่ครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของการขับรถขึ้นสะพานข้ามทางรถไฟอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษวันนี้ก็เปิดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแม่สุดยอดมากครับ เปิดให้ขึ้นสดๆร้อนๆแต่น่าเสียดายนะครับที่ ฝนตกหนักเลยครับคุณผู้ชมครับ ถ้าฝนไม่ตกนี่คุณผู้ชมก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบ สะพานอย่างสวยเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่ผมเห็นนะครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าสวยมากครับ วันนี้เปิดแล้วนะครับ วันนี้ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับสะพานข้ามทางรถไฟ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเปิดให้ข้ามแล้วนะครับ แต่เปิดให้ข้ามเพียงข้างเดียวนะครับ ก็คือฝั่งทาง อำเภออุทุมพรพิสัยมุ่งหน้าไปยังอำเภอห้วยทับทันนะครับ ส่วนฝั่งกลับกันทางฝั่งอำเภอห้วยทับทัน มุ่งหน้าอุทุมพรพิสัยยังไม่เปิดนะครับ คุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ